สวัสดีครับ ลมแรงนะครับ ลมมันแรงๆ ลมเย็นๆ มานั่งเล่นที่เถียงนา นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้นะฮะด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เออ เหมือนพระพุทธชินราชแหละ ที่จริงก็พระพุทธชินราชนั่นแหละนะครับ ด้านหลังก็ไม่ได้บอกอะไรเลย บอกแค่พศนะครับ สองห้าสองศูนย์ แล้วก็คศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ยันใบพัด แล้วก็ลายกนก ออกแบบได้สวยนะผมว่านี่ เออ นี่เห็นไหม ออกแบบได้สวยนะ นะครับ ไม่ได้บอกอะไรเลย เป็นรูปพระพุทธเฉยๆนะครับ พระพุทธชินราชเฉยๆ นะครับ ก็ ที่แรกนะครับคนก็ก็ไปสับสนว่าเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับแห่งวัดพระพุทธชินราชนั่นแหละนะครับอ่าจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับอืม แต่ว่านะครับไปดูข้อมูลที่เขาลงไว้ซะส่วนเยอะแล้วนะครับ เป็นเหรียญนะครับเขาเรียกเป็นเหรียญ อ่าพระสัพพพัญญูเจ้านะครับเออผมผมออกออกเสียงถูกไหมเหรียญสัพ อ่าเหรียญพระสัพพพัญญูเจ้าอะไรเนี่ยเหรียญพระสัพพพัญญูเจ้าหรือพระพุทธชินราช อีสานนะครับ อันนี้วัดนี้นะครับวัด อะไรนะจำชื่อไม่ได้ อยู่อุบลราชธานีอ่ะรู้แต่ว่าเออลืมนะครับ อยู่อุบลราชธานีเออถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยนะครับแต่ไม่ผิดหรอกอยู่อุบลราชธานีนั่นแหละ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอ่า สัพพพัญญูเจ้านะครับพระสัพพพัญญูเจ้าหรือพระพุทธชินราชอีสานนั่นเองนะครับ ก็ ศิลปะวัดนี้นะครับ วัดนี้ก็เป็นศิลปะโบสถ์แบบสาม สามประเทศนั่นคือไทย แล้วก็ เยอรมันแล้วก็ ขอมเออเป็นแบบมีตะวันตกเข้ามาผสมด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะเหรียญสัพพพัญญูปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็บอกเป็นหนึ่งในเหรียญที่ พิธีดีนะครับพิธีดีพิธีใหญ่โดยนะครับโดย พระนะครับพระสายหลวงปู่มั่นนี่แหละพระสายเกจิสายกรรมฐานนี่แหละนะครับร่วมจิตอธิษฐานจิตปลุกปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับมันจะมีอีกรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบหก มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นะครับรุ่นนั้นก็จะดังดังนะครับอ่าเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์ไม่ใช่ดัง <laughs> มีประสบการณ์อ่าเขาเรียกว่าเหรียญฟ้าผ่านะครับคือว่าคนที่ นำไป อะไรบูชาแล้วเกิดฟ้าผ่าแล้วก็รอดออกมารอดหวุดหวิดมั้งก็เรียกว่าเหรียญอะไรเนี่ยประสบการณ์ก็เรียกว่าเหรียญฟ้าผ่าเออรุ่นนั้นเขาก็จะฮือฮากันหน่อยนะครับแต่ว่ารุ่นเนี้ยพศก็ ลึกใช้ได้นะครับพศก็ลึกใช้ได้แล้วก็ออกแบบก็ได้สวยเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังยังไม่โดนสัมผัสเลยด้านหน้าอาจจะโดนสัมผัสมาบ้างนะครับผมก็เป็นพระพุทธชินราชนั่นแหละนะครับผมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่พิธีดีพิธีใหญ่นะครับก็สายกรรมฐานทั้งหมดแหละ สายหลวงปู่มั่นนั่นแหละฮะเข้าร่วมปลุกเสกมี เกจิท่านใดบ้างในยุคนั้นก็ เยอะแยะนะครับผมคงจะไล่ไปไม่หมดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ใครที่ชอบแบบว่ารวมเออ รวมฮิตสายวัดป่าเออนะรวมฮิตสายพระกรรมฐานนะฮะรวมมิตรมาเลยนะครับรวม แบบพิธีปลุกเสกหมู่นะครับเออหาพิธีดีๆอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับพศก็ลึกใช้ได้ด้วยนะครับมา เล่าสู่กันฟังนะครับอ้าวเหรียญก็เป็นพระพุทธชินราชแล้วก็มีเส้นรัศมีเห็นไหมฮะเล่นเส้นรัศมีเปล่งแสงออกมาเลยนะครับในยะก็คงจะบอกว่า ใครที่บูชานะครับก็จะเรียกอะไรนะมีแสงสว่างจากองค์พระพุทธเนี่ยคอยนำทางนะครับให้เกิดแสงสว่างในการดำเนินชีวิตนั่นแหละนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะนะ ปึ๊บนะเห็นไหมฮะความเก่าฮะการแกะรายละเอียดเห็นไหมฮะรายละเอียดในการแกะ พิมพ์นะฮะเห็นไหม หน้าตาพระพักตร์นั่นแหละเขาเรียกว่าหน้าตาพระพักตร์นะครับแล้วก็ ที่แกะเห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีเส้นรัศมี อ่า มีเส้นรัศมีนะครับนี่ เขาเรียกสายฉัพพรังสีไหมหรือเส้นรัศมีหรือฉัพพรังสีนี่แหละ นะครับเนี่ย โดยพุทธบารมีของพุทธเจ้าเนี่ยฮะก็จะมี แสงสว่างออกมานะครับนี่นะครับ ก็เหมือนว่า ผู้ที่ได้บูชาเนี่ยนะฮะก็จะมี แสงสว่างในการดำเนินชีวิตนะครับเกิดติด ชีวิตติดปัญหาอะไรนะครับก็จะ ก็เรียกอะไรนะก็รู้สึกว่ารู้สึกว่านึกคิดคิดออกอ่านออกเขียนได้เออนึกออกนึกแก้ปัญหาได้อะไรอย่างนี้นะฮะผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันนะครับ เป็นยันอ่าอันนี้เป็นรอยกระหนก อ่านี่เห็นไหมฮะแกะปุ๊บคมปิ๊บเลยเห็นไหมฮะเส้นแหลมปิดเลย นะครับนี่ ปลายเส้นกระหนกนี่แหลมปิดเลย อ่าแบบนี้นะเป็นสันเป็นแท่งอย่างนี้นะฮะอ่า ยันนะฮะนี่ เขาเรียกว่ายันใบพัดเนาะเออนี่เห็นไหม ปึ๊บ นะฮะแล้วก็ รอยกระหนกปั๊บเห็นไหมฮะคมกิ๊บเลย ปลายแหลมตวัดเลยนะครับพศ สองห้าสองศูนย์พศสองห้าสองศูนย์แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับโดยปีพศเนาะ นะครับ ราคาเนี่ยยังไม่แพงนะครับราคาอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับก็น่าจะไม่มีของเก๊นะครับไม่มีของแท้หรอกนะครับโอ้ไม่มีของ <laughs> ไม่มีของแท้ผ่านนะโอ้ ไม่มีของปลอมหรอกนะครับมีแต่ของแท้แหละนะฮะนี่ คิดว่ายังไม่มีการทำเก๊นะเพราะว่าพระก็ไม่ได้ เรียกอะไรนะไม่ได้รับความนิยมนะครับพระก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับคนก็แทบจะไม่รู้จักเลยคนก็คิดคิดว่าเป็นเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะเป็นพระพุทธชินราชใช่ไหมที่อยู่พิษณุโลกใช่ไหมครับอืมเป็นเหรียญแต่ว่าตามข้อมูลที่เขาลงไว้เป็นเหรียญที่ออกจากภาคอีสานนะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธชินราช ภาคอีสานนะครับเขาเรียกว่าพระสัพพพัญญูนะครับอืม อ่าเขาเรียกนะพระสัพพพัญญูเจ้านะครับเออผมออกเสียงถูกไหมเนี่ยสัพพพัญญูเจ้าพระสัพพพัญญูเจ้าอะไรประมาณนั้น นะฮะ ออกทางจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในเหรียญที่พิธีดีนะครับพิธีใหญ่ นะครับก็ว่าใครที่ชอบสะสมเหรียญพระพุทธ นะครับหรือชอบแขวนเหรียญพระพุทธนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกนะทางเลือกหนึ่งนะฮะที่นำมาให้ชมกันนะครับก็ ประสบการณ์เขาบอกปีหนึ่งหกประสบการณ์ปีเหรียญที่สร้างปีหนึ่งหกก็ประสบการณ์ฟ้าผ่านั่นแหละนะฮะแต่อันนี้เหรียญนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะก็คงจะมีประสบการณ์อยู่นั่นแหละนะครับเพราะพิธีดี นะครับพุทธคุณก็ออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละครับผมออกไปทางคุ้มครองเมตตาแคล้วคลาดซะเยอะนะครับผม ออกทำนองในแนวนั้นนะครับแต่ว่าการออกแบบเหรียญนะครับมีเส้นรัศมีเออเส้นแบบแสงเปล่งประกายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า ผู้ที่ได้บูชาเนาะจะได้แบบรับแสงสว่าง <laughs> จะได้มองเห็นมีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตมีสติปัญญาอันเฉียบแหลม <laughs> มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ นะครับก็รู้ได้ไงจากพลังพระเหรือเดี๋ยวไม่รอก็ดูจากการเขาเรียกอะไรนะอุปเทนัยยะในการ ในการสร้างวัตถุมงคลนั้นๆนะก็ต้องมีนัยยะในการสร้างนะผมว่าเนี่ยนะคงไม่ได้แบบว่า ทำแบบ ธรรมดาต้องมีอะไรแอบแฝงแม้กระทั่งการวางอักขระยันด้านหลังเนี่ยนะฮะยันแต่ละ ยันแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกอะไรนะยันแต่ละอย่างเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันนะครับอืมยันอีกหนึ่งก็ใช้พุทธคุณเป็นแบบนึงยันอีกแบบนึงก็ใช้เป็นพุทธคุณอีกแบบหนึ่งนะครับการวางยันอักขระยันก็จะ เขาเรียกกันนะจะใช้ในในแต่รูปแบบ ที่ต้องการประจุพลังหรือพุทธคุณลงไปในวัตถุมงคลก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็อีกหนึ่งก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ ของ หลวงพ่อนั้นๆด้วยนะครับเออมีตัวอย่างไหมเนี่ย เหรียญพระเกจิเอออย่างเหรียญเจ้าคุณ นรรัตน์เนี่ยเออ ก็จะ นี่อันนี้ก็เหรียญเหรียญอ่ายันแบบนี้ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยก็จะใช้กันทั่วไปใช่ไหมฮะ แต่ยันที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยเออนี่ ยันที่เป็นเอกลักษณ์นี่อย่างหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรเนี่ยนะฮะนี่ หลวงพ่อสำเนียงเนี่ยก็จะใช้ยันนะเขาเรียกว่ายันนะลือชาเออมันจะมีนะหัวเข้ากับหน้าหัวออกผมก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ว่าจะเป็นยันที่ บอกหลวงพ่อก็ใช้ยันตัวเดียวนี่แหละในการ อ่าเขาเรียกนะเป็นเอกลักษณ์ในวัตถุมงคลเขาเรียกว่ายันยันนะลือชานะครับก็ถือว่า อ่าเป็นยันที่ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวหลวงพ่อ นะครับแล้วก็ ยันอันนี้นะฮะนี่ ยันอย่างนี้นะฮะก็เป็นยันแบบว่าจะเห็นบ่อยเลยในวัตถุมงคลของเจ้าคุณนรรัตน์นะครับเจ้าคุณนรนะครับเจ้าคุณนรรัตน์ ราช มานิตเนี่ยนะฮะเจ้าคุณนรเจ้าคุณนรเนี่ย นะฮะก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของท่านนะครับก็จะใช้เป็นเอกลักษณ์ในตัวพระเกจิด้วยแล้วก็เพื่อเขาเรียกนะเพื่อ อ่าใช้ประจุพลังในด้านต่างๆด้วยเพราะว่ายันแต่ละ แต่ละอย่างก็ให้เรียกนะให้พุทธคุณไม่ได้เหมือนกันนะครับเอาเขาว่ากันอย่างนั้นเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ก็เรียกนะ ก็จับพลังพระไม่เป็นเออแต่ตามที่สังเกตที่ว่าแต่ละเกจิคณาจารย์จะวางยันแบบเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะ อ่า แตกต่างกันออกไป นะครับผมส่วนราคานี่ ราคานี่ก็อยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับอืมน่าจะไม่เกินสามร้อยหรอกเหรียญเนี่ยนะฮะผมว่าน่าจะไม่เกินสามร้อยหรอกถึงพศจะอันนี้ก็ช่างแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักกันไง เออคนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับแล้วก็ อ่าไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนในตลาดด้วยนะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวัตถุมงคลที่ อ่าคนที่เขาชื่นชอบนะครับชื่นชอบในวัตถุมงคลที่เป็นโดยเฉพาะนะครับอาจจะไม่ได้เก็บว่าพระหลัก คือบางคนเขาเก็บพระเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บพระหลักหลายๆหลายๆหลายๆตังค์หลายๆบาทนะครับเขาเก็บแบบว่า อ่า พระถูกพิธีดีออกแบบสวยพุทธศิลป์สวยงามหรือพระที่แบบว่าราคาไม่แพงแต่ว่าพิธีดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ก็เก็บอย่างนั้นไป นะครับบางคนก็เก็บแบบเอออาจจะไม่เคยเจอเหรียญแบบนี้ก็อาจจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เน้นว่าซื้อมาแล้วขายไปคือเน้นว่า เก็บไว้เขาเรียกนะเป็นของสะสมเป็นของสะสมเป็นของศึกษาเป็นของบูชานะครับแล้วก็ เป็นของที่ อ่ามอบให้เรียกบุคคลสำคัญมอบให้เพื่อนให้ฝูงให้ลูกให้หลานในวาระสำคัญเออปีใหม่สงกรานต์วันเกิดเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรต่างๆเออซึ่งเพื่อเป็นของขวัญของอะไรให้กันนี่แหละนะฮะก็จะ หาเลือกหาพระที่แบบว่าราคาไม่แพงแต่ว่าพิธีดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มีความนะความหลากหลายในการ อ่าเก็บสะสมพระเครื่องเนาะแต่ละคนก็มีแนวทางไม่เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆก็ถ้าชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านก็แค่นั้นเองนะครับ <laughs> เอาไม่แน่นะนะครับเผื่อมีประสบการณ์นะเผื่อมีประสบการณ์ก็ดังเปี้ยงป้างขึ้นมาได้แป๊บเดียวนะครับเออพระที่พิธีดีขนาดนี้นี่ อ่าไม่ต้องห่วงในเรื่องของประสบการณ์นะครับมีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนนะครับเป็นพระที่พิธีดีแล้วก็พิธีใหญ่นะครับเออนะครับผมอ้าว โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับวันนี้ก็ชมพระแบบเขาเรียกอะไรที่คนเขาไม่ ที่คนเขาไม่ค่อยนิยมกัน <laughs> เออผมก็ไม่นิยมหรอกแต่ว่าออกแบบได้สวยเหมือนกันนะนี่โดยเฉพาะด้านหลังเห็นไหมฮะยันอักขระคมกิ๊บอยู่เลยอ่ะเป็นหนึ่งในของสะสม นะฮะสะสมไว้อย่างนั้นแหละนะครับไว้เผื่อมีเพื่อนเขาขอเขาเขอเขาอยากได้นะฮะก็จะได้ จัดสรรให้ <laughs> เผื่อเอออยากได้พระพุทธชินราชเออไปเป็นแบบเหมือนพระพุทธชินราชพิธีหน่อยเออจะได้มีให้เออนี่ไงเพื่อนเอาไปเลย <laughs> อ่านะฮะก็โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับจะชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการเออทำคลิปกันต่อไปนะครับเออวันนี้มีพระลึกลับเยอะอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะนี่ อันนี้นี่ลึกลับอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว coming soon ก่อนนี่นางพญานี่ลึกลับไหมเออ แจกผ้าป่าที่ไหนไม่รู้ อันนี้ก็ลึกลับเหมือนกันนะ นี่ อ่ะ นี่ เป็นไง เหมือนตะปูตะปี้เหมือนไม่ใช่พระเลยใช่ไหม แต่ว่าเหมือนแบบเป็นปริศนาไงพระเนี่ยทำเหมือนเป็นปริศนามากเลยผมก็เลยเก็บมา นี่เห็นไหมความเก่า เนื้อหามัน เหมือนจะจงใจทำหรือไม่ได้จงใจทำก็ช่างนะ นะแต่ว่ามันดูแบบน่าสงสัย อ่านี่ เนื้อนี่ดูน่าสงสัย กึก อ่านี่ ก็เลยเช่ามาด้วยนะครับว่า จะมีอะไรให้เราได้ศึกษาค้นคว้าต่อไปไหมกับเกียร์กองประคองชีพ <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะดูแบบจะล้าๆกันหน่อยนะครับช่วงนี้ทำคลิปแบบไม่เกินสิบห้านาทีเนาะเอาโอเคครับผมสวัสดีครับ